วิธีการเช็คสายงานของบริษัทดวงเจริญอินเตอร์โบรกเกอร์นะครับ เพื่อนๆทุกคนเข้ามาคลิกที่โปรไฟล์ด้านขวามือบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปตัวตุ๊กตา จากนั้นเลือกไปที่เมนูตัวแทนลูกทีมนี้นะครับ พี่ๆก็จะเห็นรายชื่อของตัวแทนของท่านนะฮะ ขึ้นในหน้าจอแบบนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีรหัสตัวแทนนะครับ ชื่อนะครับ แล้วก็ เบอร์โทร แล้วก็ password นะครับ แล้วก็รวมทั้ง เวลาที่เข้าใช้งานด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นการเช็คในเรื่องของค่าบริหารทีม หรือว่ารายได้จากการสร้างทีมนะครับ คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือบนเหมือนเดิมครับ เลือกไปที่รายงานคอมมิชชั่นครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามา ท่านก็จะเห็น ราย รายได้ของตัวเองนะครับ ในหน้านี้ท่านก็จะเห็นรายได้ของตัวเองนะครับ รายได้เกิดจาก ตัวแทนที่สร้างงานให้เรานะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ ที่เป็นตัวหนังสือสีดำ จะเป็นสายงานลูกทีมของท่านที่ไปสร้างสายงานต่อ เรียกว่าแม่ทีมนะครับ ในจุดนี้ตัวแทนท่านไหนที่มีลูกทีมคีย์งานเกิดขึ้นตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะก็จะโชว์ข้อมูลนะครับ รหัสแม่ก็จะเป็นรหัสของท่าน จากนั้นให้พี่ๆดูให้พี่ตัวแทนดูคำว่าเปอร์เซ็นต์คืนตรงนี้นะครับ ด้านขวามือ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์คืน กรมธรรม์เล่มไหนได้เท่าไหร่ ก็จะมีคำว่าเปอร์เซ็นต์คืนตรงนี้นะครับ แล้วก็คืนเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ก็จะโชว์อยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็รายได้รวมทั้งหมดนะฮะก็จะโชว์อยู่ข้างล่าง ด้านด้านสุด รายได้ตรงนี้ทางบริษัทจะ ทำการโอนคืนให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน ผลงานเดือนนี้โอนเดือนหน้านะครับ สร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดจากดวงเจริญอินเตอร์โบรกเกอร์ ยิ่งแนะนำมาก ยิ่งรายได้มาก ขอบคุณมากครับ